ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์
ครับสวัสดี
ะ
น้อยนะครับผมวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางอาจารย์งานแน่นเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ใช่
ช่วงนี้งานแน่นเลยเนาะงานนี่ถี่เลยไม่หยุดเลยเมื่อกี้ก็
หลังออกพรรษามาข้างงานเยอะทุกปีอย่างนี้แหละ
ไปขึ้นศาลมาใช่ไหมอาจารย์
เมื่อเช้าไปขึ้นศาลมา
อืม
เมื่อวานก็ไปบวงสรวงสระน้ำใหญ่เขาลอยกระทง
ครับ
ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็มี ลูกศิษย์จากสกลนคร
ครับ
มาสะเดาะเคราะห์
อืมครับครับผม
ก็ได้อยู่นะ
อืม
เขาถูกต่างประเทศไปหลายบาทอยู่
เขาว่าถูกตัวเท่าไหร่นะอาจารย์
ตัวละ 3,000 บนล่าง
โอ้ถูกตัวไหนอาจารย์ต่างประเทศ
เลขขันน้ำมนต์มันได้236 239
เขาไปตัดซื้อเอา
เขาไปตัดซื้อ2ตัวเขาได้บนล่าง
อืมตัวเท่าไหร่นะอาจารย์ เขาบอกตัวละสาม
เขาว่าได้บนล่างรวมนะ 6,000
ตัวละ3,000
น่าจะตัวละ 3,000 เนี่ยเห็นเขาอันนี้มา
โอ
เขาพิมพ์มา
้ FC ต่างจังหวัดเข้ามาสะเดาะเคราะห์
ใช่
อยู่นี่ใช่ไหมอาจารย์
เห็นนักคุยเนี่ยเขาบอกว่า อาจารย์ถามไปถูกกี่บาท เขาบอกว่า บนล่าง 6,000 ว่าอย่างนี้
อืม
นะ ตัวละ3น่าจะบนล่างตัวละ
อืม
3,000 หรือยังไงไม่รู้นะ
ครับ โอ้ มันได้เลขตัวเดียวป่ะอาจารย์
เลขหางเดียว
236
236แต่ว่าแกไปตัดซื้อเอา239ด้วยว่า6กับ9มันตัวเดียวกันเดี๋ยวว่าอย่างนี้ เป็น 236 239แกก็ตัดซื้อบนล่างแกได้ไป
อืม เออดีจังเลยเนาะอาจารย์เนาะ FC จังหวัดอะไรอาจารย์รู้ไหม
สกลนคร
อ๋ออาจารย์ทำรัฐบาลไทยแต่ไปออกต่างประเทศเมื่อคืนนี้
ไม่ใช่ คืออาจารย์เนี่ย ตอนทำไม่ได้ขอว่ารัฐบาลไทยหรือต่างประเทศ
ขอเฉยๆอืม
ให้เขาอธิษฐานขอเอาเอง ทีนี้แต่ตอนอาจารย์ถามว่า ขอนี่ขออะไรผมขอรัฐบาลไทยนั่นแหละแต่ว่าอยากไปซื้อต่างประเทศเผื่อไว้
โอ้
เผื่อมันออกเห็นเลขอาจารย์ชอบออกต่างประเทศแต่ว่าอย่างนี้
ครับ
ตัวอาจารย์เองเนี่ยมีหน้าที่สวดให้อย่างเดียวให้เขาอธิษฐานขอเขาเอง
อืม
ถ้าสะเดาะเคราะห์เสร็จสะเดาะเคราะห์เสร็จก็ยกย
ยกดวง
อดวง
ยกดวงให้เขาเขาก็ปัง
แต่ก่อนหน้านี้คนที่มาทำก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครได้ยอดวงสักคน เพราะว่ามันไม่มีอุปกรณ์ ตามเคล็ดพิธีต้องใช้ยอ ขนาด9 ศอก ต้องใช้ยอ9 ศอก และต้องเป็นยอใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านการฆ่าสัตว์แล้วก็เป็นยอบริสุทธิ์ ที่บ้านไม่เคยมีถึง9 ศอกเต็มที่กับ7 ศอกนี่ก็
อืม
เกินแล้ว
ครับ
ทีนี้ เจ้าภาพเขาตัดสินใจซื้อเอามาจากสกลนครเองเอามาทำพิธีเอง
เออ
ถ้าสะเดาะเคราะห์เสร็จก็ยอดวงยอดวงยกดวง ตัวนี้เป็นเคล็ดพิธีเกี่ยวกับคนที่ดวงตกมากๆตกมากๆเขาบอกว่าเปรียบเสมือนของที่อยู่ใต้น้ำดวงเหมือนดวงเราจมอยู่ใต้น้ำนะตกมากต้องใช้ยอยกขึ้น ยกดวงเสร็จก็เสริมดวงพอตอนจังหวะเสริมดวงทำน้ำมนต์ก็ให้เขาอธิษฐานขอเอา เขาก็ได้ตัวนี้แหละมา
236
236
เป๊ะเลยเมื่อคืนเนี่ย
ใช่236 239เขาไปตัดซื้อเอา
ดวงดีจริงๆนะอาจารย์เนาะ แล้ว ส่วนตัวอาจารย์คิดว่ามันจะมาออกรัฐบาลไทยอีกไหม
มีส่วนอยู่นะ
ส่วนตัวแอดมินชอบตัวนี้นะ
ส่วน
เนาะ
ตัวชอบอยู่
แต่ว่าไม่รู้ว่า FC ท่านนั้นคนที่มาสะเดาะเคราะห์เนี่ยคุณแม่ท่านนั้นไม่รู้ว่าขออะไรแต่ว่าดูที่รู้ถูกต่างประเทศไปแล้ว
เขาบอกว่าขอรัฐบาลไทยแต่จะเอาไปซื้อรัฐบาลไปซื้อเพื่อนบ้านเนี่ยเผื่อไว้เผื่อมันออกก็เห็นดูคลิปอาจารย์อาจารย์ชอบพูดว่าเลขอาจารย์ชอบไปออกต่างประเทศ
ครับ
เขาก็เลยซื้อหาซื้อไว้
ครับแล้วมันเป็นวันที่เลขต่างประเทศที่ออกตรงๆเลยนะอาจารย์เนาะ
ใช่
เป๊ะเวอร์เลยนะครับไม่แน่นะเลขตัวนี้อาจจะไปออกอีกแต่ไม่รู้จะออกวันไหนของต่างประเทศ
ใช่
ลองให้ท่านผู้ชมไปเสี่ยงโชคลาภดูนะครับลองไปพิจารณาดูเพราะว่า
หรืออาจจะออกแล้วไปออกรัฐบาลไทยอีกก็ไม่แน่แต่ส่วนมากเลขของอาจารย์ที่ออกต่างประเทศแล้ว มันจะไม่ค่อยออกรัฐบาลไทยแต่ มันก็เคยมีประวัติว่าไปออกอยู่ ทั้ง3ตัวเลย
อืม
ประมาณ 2-3 ครั้งนี่มั้งที่มันไปออกรัฐบาลไทย เพราะฉะนั้นเวลาซื้อก็เผื่อๆไว้หน่อยเผื่อใจไว้หน่อย
อืม ครับ ก็กันไว้สัก5 บาท 10 บาทเนาะอาจารย์เนาะ
ส่วนเลข ไปบวงสรวงเมื่อวาน บวงสรวงเมื่อวานได้861
861
กับ69
861กับ 69บวงสรวง
ใช่ ส่วนตั้งศาลเมื่อเช้าได้ ไอ้ขันน้ำมนต์ได้690
อืม ครับ
ใช่ไหมแม่
ไม่ใช่
ฮะ
ตัวไหนอาจารย์
แม่ถ่ายไว้อยู่ อ๋อไอ้เลขทูบได้694
694
ใช่ เลขทูบได้694
ตอนนี้เลขมี3หางเลยเนาะอาจารย์เนาะ แล้วตัวที่ว่าออกต่างประเทศไปแล้วอาจารย์เอาลงไหม รัฐบาลไทยเอาลงไหมครับหรือว่าจะ
ก็เผื่อไว้หน่อย
เผื่อไว้หน่อย
ตัวไหนนะคะ ที่มันไปต่างประเทศ
อ๋อ
996
996ไม่ใช่อาจารย์พูดผิด996
994ก็ได้996ตรงนี้มันเหมือนเลข4
ไม่ 4ก็6
แต่ว่าเลข 4อาจารย์
อืมนี่ข้างบนเลยเลข6
994นะ
มันเหมือน มันจะตีได้ กี่หาง
994นะ
อืม
994 996 ก็ได้
เลข4เลข 4 994
อืม
861 994แล้วก็ 96
861 9เอา96เผื่อไว้2ตัวก็มี96นั่นเลย
ที่มันไปต่างประเทศตอนนั้น
ที่มันต่างประเทศก็คือ236ที่ออกต่างประเทศไปแล้วที่เขาถูก
ใช่
6,000
ใช่
เอาไว้เป็นตัวกันก็ได้นะอาจารย์เนาะ
เอาเป็นตัวกันก็ได้
ก็คืออาจารย์ตั้งแต่เลขออกมานี่ไปทำพิธีมา3ที่แล้ว ก็เลยว่า
แต่น้ำมนต์อยู่นี่ก็ได้69เหมือนกันนะ น้ำมนต์ตั้งศาลนี่ก็ได้69เหมือนกัน
ครับ แล้วงั้นส่วนตัวอาจารย์ชอบตัวไหนที่ไปทำพิธีมาแล้วรู้สึกว่าเลขมันใกล้เคียงกับรัฐบาลไทยมากที่สุด
เลขที่ใกล้เคียงรัฐบาลไทยที่สุดเมื่อวันบวงสรวงเลขธูปก็ได้61
อ่า
ได้ เลขธูปได้61ขันน้ำมนต์ก็ได้861เหมือนกัน
อืม
เพราะว่ามันไหม้แค่เลข6กับเลข1ไอ้เลข1กับเลข6แล้วก็หยุดแค่นั้นธูปมันชื้นมันก็ไม่ไหม้ต่อทำยังไงก็ไม่ไหม้อยู่แค่นั้นเลย
อืม มันก็มาตรงกับที่อาจารย์ไปทำพิธีได้เลข86161
ใช่ ขันน้ำมนต์กับเลขธูปตรงกัน
ครับ
วันนี้ก็ ขันน้ำมนต์กับเลขธูปก็ใกล้เคียงกันเหมือนกัน
ครับ
ใกล้เคียง
ทางอาจารย์เน้นตัวไหนอาจารย์
อาจารย์ชอบ861กับ69
861กับ 69ตัวที่อาจารย์ชอบเนาะแต่ว่าพิธีไหนที่ว่าเลขจะแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยก็อยู่ที่ผู้ที่มาทำพิธีด้วยแล้วก็พิธีการเนี่ยทำออกมาดีหรือเปล่า
ใช่ ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
แล้วไอ้จังหวะที่ยกเลข9ขึ้นหางเลข9มันหักออกมาหน่อย
อืม
เป็นมันเลยเหลือแต่กลมๆเป็น0ก็เอา6090เผื่อไว้ด้วย2ตัว
6090
นั่นแหละแค่นั้นนั่นแหละ
ก็คือจะมีเลขประมาณ4-5ตัวเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ก็คือมันจะมีพิธีที่อาจารย์ทำเนี่ยอยู่3พิธี
ใช่
994 996เลย
994ก็พอแล้ว ก็คือมีจุดธูปแล้วก็ขึ้น
994 แล้วก็
ศาล
ใช่
ขึ้นศาลแล้วก็มี FC ต่างจังหวัดอยู่สกลอยู่ไหนนะอาจารย์
ใช่
อยู่สกล
สกลนคร
มาทำพิธีแต่ว่าถูกต่างประเทศไปแล้ว
ใช่
แล้วเขาว่าจะไปซื้อรัฐบาลไทยอีกไหมอาจารย์ได้ถามไหม
ก็เขาว่าจะซื้ออยู่นะ จะเผื่อดวงเขามี
อืม ครับ
ก็ ยังไงก็ลอง เป็นตัวกันไว้กันแล้วกันมันออกแล้วมันก็อาจจะออกอีก เป็นตัวกันไว้แต่ถามว่าอาจารย์ชอบไหมอาจารย์ชอบมากด้วย
236เนี่ยอาจารย์เนาะ
ใช่
อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอาเลยเนาะนี่เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเอาไว้เป็นแนวทางนะครับบางทีมันอาจจะออกต่างประเทศเปี้ยง3ตัวก็ได้นะอาจารย์เนาะ
ใช่
ตัวไหนในกระดาษนี่แหละ861นี่ก็มีเปอร์เซ็นต์ออกต่างประเทศเหมือนกัน
แต่ตัวหนึ่ง อย่างในวันนั้นเหมือนกัน ที่ เขาดูคลิป ที่อาจารย์สัมภาษณ์ว่าลูกศิษย์อยู่ยโสธรเนาะ
ครับ
มาอาบน้ำมนต์แล้วได้873
ครับ
จริงๆวันนั้นมันเป็น87เลยนั่นแหละแต่ว่า8ตัวสุดท้ายเนี่ยมันคล้ายๆเลข3อาจารย์ก็เลย
อืม
ตี3ใส่เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งเป็น7 873
อืม ครับ
ถ้าจะเอาตรงตัวมันก็87เลยนั่นแหละเนาะแม่เนาะ
87 สองตัวไม่เห็นสองตัวอีก
เออ
ทีนี้แกดูคลิป แกเลยว่าโอ้เขาไปสะเดาะเคราะห์เป็นรดน้ำมนต์อาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เขาได้โชคได้ลาภ แกก็เลยอยากมาเหมือนกันแกก็เลยติดต่อมา
อืม อืม
อาจารย์ก็นัดหมายเตรียมเครื่องพิธีเตรียมอะไรไว้ กระดวงเขาก็ตกหนักอยู่นะหลายปีแล้ว
อืม ครับ
ก็ ทำพิธีชุดใหญ่ให้เขาไปเมื่อวาน เริ่มสวดแต่บ่าย 2มาเสร็จตอนทุ่มกว่า
เออ หลายชั่วโมงแล้วอาจารย์เนาะ
หลายชั่วโมงกันหลายขั้นตอนอยู่ หลายขั้นตอน พอถึง ทุ่มกว่าปุ๊บพอเสร็จพิธีปุ๊บเขาก็กดซื้อเลย กดโทรไปซื้อเลย
ถูกเลย
กดโทรไปซื้อเสร็จเขาก็ขี่รถออกไปยังไม่ถึงบุรีรัมย์เลยออกจากบ้านจันไปยังไม่ถึงบุรีรัมย์เลย
ครับ
ต่างประเทศมันออก
มันออกพอดีสองทุ่มครึ่ง
พอดี พอโทรมาดีอกดีใจร้องห่มร้องไห้โอ้ผมหมดเยอะแล้วเนื้อผมเสียดายร้องไห้ทำไมเสียดายผมลงน้อยไปหน่อยเขาว่าอย่างนั้น
อื ม ลงเยอะไหมล่ะอาจารย์ที่เขาว่าน้อย
ก็เลยถามว่าตัวได้เท่าไหร่ 6,000
โอ้
ได้ตัวละเท่าไหร่ไอ้ได้
ได้เท่าไหร่
ถูกตัวไหน
อ๋อถูกตัวไหน
บนล่างบนล่าง
บนล่าง
อืม
ก็บอกบนล่างได้เท่าถูกเท่าไหร่ 6,000 เก็บไว้อย่างนี้
อืมถูกได้เงิน6,000หรือเปล่าอาจารย์
นี่ไม่ได้ถามนะ
น่าจะได้เงิน 6,000 ไหม
เออถ้าถูก6,000ก็ได้เงินเป็นล้านเลยอาจารย์ <laughs> มันคงไม่น้อยนะ
ว่าแต่ถึงขนาดร้องไห้นี่ก็ไม่แน่นะ
เออ
ดีใจมาก
เออดีใจมากถ้าได้เงินเป็นแสนเป็นล้านอันนี้ก็แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
แต่เห็นก็พูดว่า
เออ
เบาหนี้แล้วแหละหนี้ผมเป็นล้าน
เออ
เบาหนี้แล้วแหละ
ใช่ถูกหลายแสนหัวอาจารย์เนาะ
ไม่ ก่อนหน้านี้นะแกเคยพูดว่าหนี้แกน่ะเป็นล้าน
เออ
หนี้แกเป็นล้านแล้วแกพูดว่าผมเบาหนี้ไปเยอะ
แสดงว่าได้เป็นแสนแน่เลยอาจารย์เนาะ
น่าจะได้เยอะอยู่นะ
ไม่น้อยเนาะอาจารย์เนาะ
เดี๋ยวจะมาใหม่ค่ะ
อืมก็คือคนที่เคยทำพิธีแล้วถูกเยอะๆนี่ก็จะวนกลับมาหาใหม่เนาะอาจารย์เนาะ
ก็จะมา
อันนี้เดี๋ยวให้เอาไว้เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมแล้วแต่ดุลพินิจจะพิจารณาหรือไปต่างประเทศหรือว่าจะไปอะไรก็แล้วแต่ FC พิจารณาเองเนาะอาจารย์เนาะแต่ว่าหลักๆก็คือแอดมินเนี่ยตั้งใจจะมาขออาจารย์เป็นเลขรัฐบาลไทย
ใช่
หลักๆก็เป็นรัฐบาลไทยเนาะอาจารย์เนาะไปหยิบจับลอตเตอรี่เอา
อาจารย์ก็ขอรัฐบาลไทยทุกครั้งแหละแต่มันชอบไปต่างประเทศมันเอง
อืมครับผม
<laughs> อาจารย์ไม่ได้ให้ต่างประเทศนะ
ครับ
อาจารย์ให้รัฐบาลไทยแต่มันชอบออกต่างประเทศ
ไปเอง
เออ
เพราะฉะนั้นก็เป็นดุลพินิจของ FC เองว่า จะซื้อไม่ซื้ออาจารย์ไม่สามารถบังคับได้
อืมเอาไว้เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
นะ ใช่
ก็คือเลขทำพิธีมาได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวไว้เรามาสรุปแนวทางโค้งสุดท้ายกันใหม่เนาะอาจารย์เนาะ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ฝากตามโค้งสุดท้ายด้วยเนาะเผื่อมีเพิ่มเติมนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ